สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้จะพาทุกท่านมาที่ชายทะเลกันหน่อยนะครับ ผมเดินทางจากถนนสุขุมวิทสาย 3 นะครับ มาถึงแยก PMY แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา แล้วก็มาเจอ หาดแสงจันทร์นะครับ เจอ3แยก เราก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ หาด ตรงนี้นะครับเป็นหาดสุชาดานะครับ ก็ติดกันกับหาดแสงจันทร์นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมีชายหาด 3 ชายหาดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้าย นะครับ ก็จะเป็นหาดแหลมเจริญนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นหาดแสงจันทร์ ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นหาดสุชาดาแห่งนี้นะครับ หาดสุชาดาก็ จะอยู่ติดกับตรงบริเวณหมู่บ้านชาวประมงนะครับ วันนี้คลื่นไม่แรงนะครับทุกท่าน ผมมาถึงหาดสุชาดา ก็เป็นช่วง 16 นาฬิกาแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยว ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ก็ไม่ใช่วันหยุดนะครับ วันนี้มีโอกาส เอาหาดสุชาดานะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมากจริงๆนะครับ ฝั่งด้านนี้ หาดสุชาดา ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ ความสงบ นะครับ แล้วก็วันนี้ คลื่นไม่แรงนะครับ แล้วก็หาดทราย สวยนะครับ น้ำใสเลยนะครับ เด็กๆก็สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลื่นลักษณะแบบนี้นะครับ หาดก็จะเป็นลักษณะเหมือนเกือกม้านะครับ ทุกท่าน สวยงามไปอีกแบบนะครับ ก็ถือว่าเงียบสงบนะครับ นั่งชิลได้สบายเลยนะครับ พร้อมกับมี สถานที่อำนวยความสะดวกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหาร ร้านของฝากนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ชาวประมงก็ หาของทะเลสดๆนะครับ มาขายทุกๆวันเลยนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวนั่งชมวิวทิวทัศน์ นั่งชิลกันเสร็จแล้วก็สามารถซื้อของฝาก กลับได้เลยนะครับทุกท่าน สดๆเลยนะครับ ก็สามารถพกพา แคมปิ้งนะครับ เป็นเก้าอี้นะครับมานั่งชิลนะครับที่ชายทะเลได้เลยนะครับ บริเวณนี้ ชิลจริงๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิป มาโดยตลอดนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะครับเผื่อมีคลิปอัปเดต เราจะได้เจอกันอีกนะครับ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปกับหาดสุชาดาสวยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ